ถึงเวลาอวสานเผด็จการ
And I want to know who's going to help me take him down.
Okay.
จะลุกขึ้นสู่หรือยอมสิโลราบ
That usually work?
Fifty fifty.
Far Cry หก ยุทธการเดือดเชือดเผด็จการ มหึมาเกม Triple A จาก Ubisoft การกลับมาของแฟรนไชส์เกม Open World First Person Shooter บุกแหลกแจกกระสุน พร้อมให้คุณดื่มด่ำในโลกที่โหดร้าย ของการปฏิวัติสมัยใหม่ ปลดปล่อยประเทศสู่เสรี จากจอมเผด็จการบ้าอำนาจ
When Yara becomes paradise, my methods, no one will care.
นับตั้งแต่ปี สองพันสี่ ผู้เล่นต่างถูกโยนเข้าไปอยู่ท่ามกลางพื้นที่สีแดง ซึ่งถูกปกครองโดยเหล่าทรชนคนนอกกฎหมาย ด้วยงานภาพที่ล้ำสมัยและแผนที่ขนาดใหญ่ เปิดโอกาสให้ผู้เล่นสามารถบุกป่าฝ่าดงได้อย่างอิสระและสร้างสรรค์ แต่แล้วการมาถึงของ Far Cry สาม เป็นการบัญญัติตัวตนของแฟรนไชส์นี้ได้ดีที่สุด ตั้งแต่gameplay ที่หลากหลาย เนื้อเรื่องที่น่าติดตาม และที่ขาดไม่ได้ สุดยอดตัวร้าย วาสมอนเทรเนโก จากเดิมที่เกมส่วนใหญ่มักขายตัวเอกเป็นหลัก Far Cry เปลี่ยนทิศทางใหม่ ให้ตัวร้ายกลายเป็นศูนย์กลาง ท้าทายให้ทีมผู้สร้าง สร้างสรรค์ตัวร้ายสุดวิปริต ความคิดบกพร่อง แต่ในขณะเดียวกัน พวกเขาก็ชวนหลงไหลอย่างปฏิเสธไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นวายร้ายสติหลุด ผู้นำหลงตัวเอง หรือจะเป็นจอมกบฏข้างศาสนา แต่จะเป็นอย่างไร ถ้าความบ้าคลั่งเหล่านั้น ถูกหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียว เจียนคาร์โล เอสโปซิโต นักแสดงยอดฝีมือ ที่หลายคนจดจำเขาได้ดี จากบทเจ้าพ่อจอมอำมหิต กัสฟริง ใน Breaking Bad และมอฟกีเดียน ใน Star Wars The Mandalorian
I'm afraid I only have a few minutes.
Let's get right to it.
Hmm.
ก้าวสู่โลกของวิดีโอเกม เพื่อรับบทเป็น อันตอนคาสติโลเผด็จการลวงโลกแห่งยารา เกาะสวรรค์ที่ทับถมไปด้วยปลอกกระสุน และเลือดเนื้อของประชาชน อีกทั้งยังเตรียมสืบทอดอำนาจ ให้แก่ลูกชายหัวแก้วหัวแหวน เดียโกคาสติโล เด็กชายผู้เติบโตใต้ร่มเงาทรราช
What are you doing?
Breathe, Diego.
Follow me.
โดยการแสดงของพวกเขาถูกบันทึกผ่านเทคโนโลยี Motion Capture มั่นใจได้เลยว่าสมจริงถึงอารมณ์
He is a great teacher.
A lion finds calm before a kill.
Fire me!
นาวิดคาวารีผู้เขียนบท Far Cry สองภาคก่อนหน้าก้าวขึ้นมารับหน้าที่เป็น Narrative Director กำกับเรื่องราวการต่อสู้ครั้งใหม่ ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากการปฏิวัติคิวบา เหตุการณ์สำคัญในยุค หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เมื่อนักปฏิวัติอย่างฟิเดลคาสโตรสร้างกองกำลังต่อต้านรัฐบาลเผด็จการฟูเฮนซิโอบาติสตาที่ฉ้อราษฎร์บังหลวง กดขี่ประชาชน ให้ผลประโยชน์แก่คนรวยและเหล่าผู้มีอิทธิพล โดยนาวิดคาวารีเผยว่าผู้เล่นจะพบเนื้อหาการเมืองที่เข้มข้นในเกม แต่อย่าคาดหวังว่าทุกอย่างจะออกมาขาวดำ เพราะพวกเขาตั้งใจจะสร้างบทสนทนาทางการเมืองที่มีความสลับซับซ้อน และมิติที่หลากหลาย โดยเฉพาะประเด็นการเมืองสมัยใหม่ การบังคับใช้แรงงาน ความต้องการการเลือกตั้งที่โปร่งใส สิทธิ์ของ แอล จี บี ที คิว พลัส และอีกมากมาย
We have to stop Castillo and that Yankee.
ทั้งหมดถูกผสมอยู่ใน gameplay ที่คุ้นเคย เพิ่มเติมงวดนี้คือความมันอลังการขั้นกว่า พร้อมให้คุณร่วมปฏิวัติ ผ่านมุมมองของกองโจร
Welcome to Libertad, Danny.
โดยผู้เล่นจะได้รับบทเป็น Dani Rojas ชาวยารา ผู้พยายามจะหลบหนีจากแผ่นดินที่เน่าเฟะ จากระบบที่โสโครก แต่แล้วกลับต้องเผชิญหน้ากับความโหดร้ายทารุณของอันตอนคาสติโล จนทำให้เป้าหมายเปลี่ยนไป หันกลับมาเข้าร่วมการปฏิวัติของเหล่ากองโจร ทวงคืนเสรีภาพ กลับสู่เงื้อมือของประชาชน
A revolution is not won by the fearless.
It's won by the fear.
ในครั้งนี้ผู้เล่นสามารถเลือกเพศได้ว่าจะเป็นหญิงหรือชาย แต่โครงเรื่องทั้งหมดจะไม่มีความแตกต่างกัน
I watched Castillo order a whole boat of our people shot to death.
I watched Castillo order a whole boat of our people shot to death.
ส่วนที่ต่างคือตัวเลือกการตัดสินใจของผู้เล่นที่จะสร้างประสบการณ์สุดเฉพาะตัวในสไตล์ของแต่ละคน จากการทำ mission หลักและ mission เสริม เมื่อพูดถึงสไตล์นี่น่าจะเป็นจุดเด่นของเกมภาคนี้ ปืนทุกกระบอกสามารถปรับแต่งได้หลากหลาย ทั้งการตกแต่ง craft กระสุน หรือแม้แต่ใส่ perk ของทุกชิ้นที่เราเลือกใช้ล้วนมี skill ติดมาด้วย
For a guerrilla, resolver isn't just making do with what you have. It's inflicting chaos with everything you've got.
ไม่ว่าคุณจะเป็นสายรอบเร้น เน้นธนูหรือมีดแทง หรือถ้าคุณเป็นสายตูมตามฮวนคอเตส ก็พร้อมตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ของคุณ
Nah, you can't listen.
แค่อาวุธยังไม่พอ กองโจรที่ดีต้องเชี่ยวสภาพแวดล้อม Far Cry ภาคนี้เต็มไปด้วยความหลากหลายทางภูมิประเทศ คุณจะปรับแต่งรถคันโปรดแล้วเหยียบคันเร่งสู่นครเอสเพรันซา หรือควบม้าฝ่าป่าเขตร้อน ล่องเรือบนชายฝั่งแสนงาม แต่ถ้าอยากปลอดภัยก็ใช้เส้นทางลับจากการปฏิวัติครั้งก่อน เมื่อคุณกลายเป็นส่วนหนึ่งของกองโจร แน่นอนว่าสถานการณ์ชิบหายเป็นสิ่งที่เลี่ยงไม่ได้ บีบบังคับให้เราใช้ทุกสิ่งที่มี พบกับ Resolver อาวุธดัดแปลงสุดพิสดารที่ใช้ตั้งแต่กระป๋องปลาซาดีน แบตเตอรี่เวนตะไลเครื่องยนต์มอเตอร์ไซค์หรือจะเป็นอาวุธสุดอันตรายที่มาพร้อมเสียงเพลง เท่านั้นยังไม่พอ เรายังมี Backpack Supremo อาวุธหลุดโลกที่ให้เราฆ่าศัตรูเพื่อชาร์จพลัง ก่อนปลดปล่อยความบ้าคลั่งของกองโจรออกมา งานนี้ถึงจะฉายเดี่ยวก็ไม่ต้องหวัง
It's fun.
เห็นเราโหดขนาดนี้ อย่าคิดว่าแผนปฏิวัติจะสำเร็จได้แบบชิวๆ เพราะศัตรูในภาคนี้ก็ถูกอัปเกรดให้หลากหลาย เราต้องเลือกใช้อาวุธเพื่อรับมือกับพวกมันให้อย่างเหมาะสม ใครไม่ชอบวางแผน เอาแต่บุกแหลกแจกกระสุน ระวังจะไปนอนตายข้างถนน แต่ถ้าฉายเดี่ยวแล้วกลัวจะเหงาใจ เขาก็มีเพื่อนคู่ซี้คู่ใจ มาให้เราในรูปแบบสัตว์เลี้ยง ไม่ว่าจะเป็นไอ้เข้จอมงับ พี่ไก่จอมจิก หรือน้องหมาติดหล่อ น้องๆแต่ละคนล้วนมี skill เฉพาะตัว ที่เราต้องปลดล็อกจาก challenge ต่างๆในเกม แน่นอนว่าการสำรวจพื้นที่และเก็บเกี่ยวทรัพยากรจึงเป็นอะไรที่ข้ามไม่ได้ ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่คุณควรรู้ก่อนร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการปฏิวัติ
He's the same age I was when the Guerrillas murdered my father.
Kill a dictator who has raped our land and turned our people into slaves? You want me to kill Anton Castillo? Thinking about it.
You're gonna be a fucking guerrilla legend!
Far Cry หก ยุทธการเดือด เชือดเผด็จการ เจ็ด ตุลาคมนี้ สั่งซื้อล่วงหน้าเพื่อรับโบนัสสุดพิเศษ จอดอได้เล่นก่อนใครไปเรียบร้อย ขอบอกเลยว่าภาคนี้ คุ้มค่าสมการรอคอย แต่ถ้าทั้งหมดนี้ยังคุ้มไม่พอ เตรียมพบกับ สาม Mission Crossover ที่มาพร้อมแขกรับเชิญสุดพิเศษ ตั้งแต่การร่วมกองกำลังขับเคี่ยว ไปพร้อมกับนักแสดงหน้าโหด แดนนี่เทรโฮ ที่มาพร้อมกับมาเชเต้คู่ใจ ระเบิดภูเขาเผากระท่อม ไปพร้อมกับแฟนตัวยงของหนังแรมโบ้ดื่มด่ำบรรยากาศตูมตามของหนังแอคชั่นยุค แปดสิบ และท้ายที่สุด หลอนทะลุมิติพิศวง กับ Crossover Series Stranger Things ด้าน Season Pass ก็พร้อมให้คุณดำดิ่ง สู่จิตใจอันโสมมของเหล่าวายร้ายอันเลื่องชื่อ เกิดตายวนเวียนแล้วเล่นซ้ำ เพื่อปลดล็อกของสุดพิเศษที่ยากเกินจะห้ามใจไหว แถมงวดนี้ยังเล่นกันแบบ co-op ได้อีกด้วย ก่อนจากกันไป รายงานตัวกันหน่อยครับ ว่าใครเป็นแฟนเกมของ Far Cry ถ้าคุณรักการเล่นเกม ก็อย่าลืมกด sub กดแชร์ กดไลค์ และกดปุ่มแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อไม่ให้พลาดหลากคอนเทนต์สุด exclusive เจาะลึกถึงความบันเทิง หลากหลายกว่าใคร ที่เดียวที่จอดอ Just do it พิมพ์จันละอิดภาษาอังกฤษ ส่วนดูภาษาไทย